สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Etheria Restart กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้หลักๆเนี่ยเราจะมาวิเคราะห์ตัวละครของ Kokardi กันนะครับว่าตัวละครตัวนี้สำหรับเพื่อนๆบางคนที่เปิดมาแล้วนะครับผมตัวละครเก่งกาจมากแค่ไหนเหมาะสำหรับการเล่นคอนเทนต์แบบไหนแล้วก็จะต้องเล่นยังไงถึงจะดึงศักยภาพตัวละครตัวนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมถ้าหากพร้อมรับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Etheria Restart กันด้วยนะครับ
UGPhone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน แบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทเหรอ อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่า หรือกลัวเปลืองเน็ตไหม ขอแนะนำโปรแกรม UGPhone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้ แม้ปิดมือถือ ปิดคอม ปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตาม สามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ ประหยัดอินเทอร์เน็ต แบตเตอรี่ แล้วก็ค่าไฟ หมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติม เริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้น แต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้น ผมขอแนะนำตัวของ เอ็ม วี ไอ พี ที่มีสเปคสูงขึ้น สามารถปล่อยเกมหนักๆได้ หรือปล่อยหลายจอได้ แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ สอง เท่า แต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียว สามารถดาวน์โหลด UGPhone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level five เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรก หรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับ
กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหม ผมขอแนะนำเจ๊น้ำการค้าเลย ราคาสุดคุ้ม เติมง่าย สะดวก ปลอดภัย แอดมินคอยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย มีเกมมือถือให้เลือกหลากหลายเกม ไม่ต้องกลัว ไอ ดี โตช้าอีกต่อไป เพชรเปิดกาชาไม่พอใช่ไหม ไอ ดี ไม่ยอมเติบโตสักที ก็ใช้เงินแก้ปัญหาไปเลยละกัน ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ
หลักๆเลยนะครับผมก็ต้องบอกกันก่อนว่าสำหรับตัวละคร Damage Dealer ตัวใหม่สำหรับตัวของ Kokardi นั้นเป็นตัวละครที่เอาจริงๆก็ค่อนข้างแอบเล่นยากอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับผมซึ่งมันก็จะมีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันไปเนาะแต่ว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราจะมาพูดถึงข้อดีของตัวละครตัวนี้กันก่อนละกันนะครับผมตัวละครตัวนี้เนี่ยถามว่าอันดับแรกเลยโดดเด่นในคอนเทนต์ไหนส่วนตัวผมมองว่าคอนเทนต์ที่เขาโดดเด่นมากที่สุดก็จะเป็นตัวของ พี วี พี นะครับผมส่วนของ พี วี อี เนี่ยอาจจะทำได้ไม่ดีมากนักถ้าหากว่าเราไม่ได้เล่นทีมที่แบบเล่นยืนยื้อหรืออะไรมากขนาดนั้นเนาะเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการ boost ให้กับตัวเองเนี่ยค่อนข้างที่จะนานกว่า stat ตัวของ passive ของเขาเนี่ยจะเริ่มสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงนะครับผมแต่ถ้าในกรณีเล่น พี วี พี เนี่ยเขายังมีความสามารถหนึ่งที่ทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ตกเป็นเป้าหมายจากการเลือก skill ของอีกฝ่ายทำให้ตัวละครอย่างตัวของ Kokardi เนี่ยสามารถใช้ Shell ในการ boost damage แล้วก็ ไม่ตกเป็นเป้า skill ตัวเป้าเดี่ยวแรงๆได้ง่ายๆนะครับผมมันก็ทำให้ตัวของเขาเนี่ยยืนได้ดีมากยิ่งขึ้นแถมยังมีความสามารถในเรื่องของการเพิ่มเกจให้กับทีมแล้วก็ boost crit rate ให้กับทีมได้อยู่ในระดับหนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับส่วนข้อเสียก็อย่างที่บอกเลยก็คือตัวละครตัวนี้อาจจะไม่ได้โดดเด่นใน พี วี อี มากนักเพราะว่าตัวละคร Damage Dealer ตัวอื่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีกว่ามากๆไม่ว่าจะเป็นเยลิลิเลียมหรือดิตติ้งนะครับผมตัวละครเหล่านี้ก็ยังคงครองอันดับในตัวของ พี วี อี อยู่นะครับส่วนนอกจากนี้เองนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปเลยว่าการโจมตีของ Kokardi เนี่ยมันต้องมีการสตาร์ทเครื่องกันนิดนึงเนาะกว่าจะเก็บ stat เต็มอะไรเต็มนะครับผมซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยู่พอสมควรเหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญก็คือ skill ต่างๆจำเป็นต้องอัพที่จะเยอะมากเพื่อที่จะให้ตัวละครตัวนี้ แรงนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยตัวของเขาจะค่อนข้างเบาพอสมควรเหมือนกันเนาะถ้าหากว่าไม่ได้อัพเลยนะครับผมอ่ะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาดูในเรื่องของความสามารถ skill ของตัวละครของเขาในแต่ละ skill กันดีกว่าว่า skill ของเขาในแต่ละ skill มี skill อะไรบ้าง skill ไหนควรอัพถึงระดับเท่าไหร่นะครับผมเพื่อที่จะเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจที่เพื่อนๆเนี่ยจะปั้นตัวละครตัวนี้ต่อไปนั่นเองนะครับผม มากันที่ skill แรกกันก่อนเลยละกันนะครับผมการโจมตีปกติ Roaring Scourge นะฮะ skill นี้เป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวแก่ศัตรูสร้างความเสียหายเริ่มต้นจะอยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูหนึ่งเป้าหมายและนอกจากนี้ตัวของเขาเนี่ยจะได้ตัวของ stat เพลิงแห่งภัยพิบัตินะครับผมหรือว่า Calamity Flame ให้กับตัวเองหนึ่ง stat ซึ่ง Calamity Flame เนี่ยถือว่าเป็น buff หลักๆที่ Kokardi เนี่ยแทบจะได้จากตัวของการใช้งาน skill ลูก skill ของเขาเลยนะครับซึ่งความสามารถนี้มันจะเป็นความสามารถที่เวลาที่เขาเนี่ยทำการสร้างความเสียหายมันจะสร้าง damage พิเศษเพิ่มเติมเท่ากับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดของเป้าหมายแต่ว่าตัวของพลังโจมตีเนี่ยจะไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ของ Kokardi นั่นเองนะครับซึ่งมันจะซ้อนทับได้อยู่ สิบหก ครั้งก็ต้องบอกตามตรงว่าเป็น damage เสริมที่ค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันเยอะถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวเนาะที่จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมในส่วนของ skill นี้ได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวของ skill แรกนะครับแต่ตอนเริ่มต้นเนี่ยมันอาจจะไม่ถึง สิบหก stat หรอกผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่า stat เริ่มต้นมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าหากว่าเราอัพถึงขั้นสามเนี่ยมันก็จะสะสมได้สูงสุด สิบหก stat นั่นเองนะครับผมแล้วก็ damage เริ่มต้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เริ่มต้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ถ้าหากว่าอัพถึงขั้นห้าเนี่ย damage stat ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นกันเนาะ ถัดมานะครับผมก็จะเป็น skill ที่สองต้องบอกว่า skill ที่สองเนี่ยเป็นไฮไลท์ skill ของตัวของ Kokardi แหละก็ว่าได้เนาะเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ย damage จาก skill ของ Kokardi นั้นส่วนใหญ่คือจะมาจาก skill ที่สองซะส่วนใหญ่เลยนะครับอ่ะแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆของ Kokardi เนี่ยมันจะมีจากเอฟเฟกต์ skill สองเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะก็คือสามเอฟเฟกต์กันเลยทีเดียวนะครับผมอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะพูดไปทีละเอฟเฟกต์ละกันนะครับ อันดับแรกก็คือเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับผมเอฟเฟกต์แรกที่ถ้าหากว่าในทีมของเขานะครับผมที่มีตัวของ Kokardi อยู่ ถ้าหากว่าในทีมเขาเนี่ยมีตัวละครตัวอื่นๆ มากกว่า หนึ่ง ตัวขึ้นไปนะครับผมไม่ว่าจะมีรอดชีวิตอยู่ สอง คนหรือว่า สาม คนก็แล้วแต่เนาะตัวของ Kokardi เนี่ยมันจะไม่ตกเป็นเป้าหมายในการเลือกใช้งานสกิล อย่างเช่นพวกสกิลเป้าเดี่ยว อย่างตัวของสกิลเสียบของลิเลียม หรือว่าสกิลอะไรก็แล้วแต่ที่ล็อกหัวเขาก็คือจะไม่สามารถล็อกได้นะครับผม แต่ตัวของความสามารถในการทำ damage เอ โอ อี ก็ยังคงส่งผลอยู่นะครับในส่วนของตรงนี้เนาะซึ่งมันทำให้การยืนกับทีมที่มันเป็นตัว burst damage เป้าเดี่ยวเนี่ยเราค่อนข้างที่จะมั่นใจเลยว่าโอกาสที่เขาจะโดนโจมตีเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมทำให้ถ้าหากเขาไม่เหลือเป็นคนสุดท้ายจริงๆเนี่ยตัวของสกิลเป้าเดี่ยวจะไม่โดนเขาอย่างแน่นอนเนาะอันนี้ก็จะเป็นข้อดีข้อหนึ่งนะครับผมส่วนถัดมานะครับเอฟเฟกที่สองเมื่อ Kokardi มีเอฟเฟกของ Calamity Flame มันจะทำให้การโจมตี cri ของเขานะครับผมจะสร้าง damage เพิ่มเติม ซึ่งจะเป็น damage จริงตาม max เอช พี สูงสุดของเป้าหมาย ส่วนการเรียกใช้ตัวของ Shell นะครับผมจะไม่ส่งผลกับเอฟเฟกนี้ ซึ่ง Shell ตัวไหนบ้างที่ตีแล้วติด cri อย่างตัวของ White Fang เป็นต้นเนาะจะไม่สามารถใช้ผลของเอฟเฟก Calamity Flame ได้นะครับหลังจากนั้นนะครับผมทุกๆสอง action ที่ Kokardi เนี่ยทำการโจมตีใส่เป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีด้วยสกิลหนึ่งหรือว่าสกิลสามรวมกันถ้าหากว่าใช้และครบสองครั้ง ก็จะมีการสร้าง damage พิเศษเพิ่มเติมเท่ากับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อศัตรูทั้งหมด นอกจากนี้เองนะครับผมก็ยังมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมที่จะช่วย boost เกจให้กับพันธมิตรทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ boost cri rate ให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมด้วยสอง turn นะครับผมแล้วก็จะ boost ตัวของ stat Calamity Flame ให้กับตัวเองอีกสอง stat ซึ่งตัวของเอฟเฟกต์เนี่ยก็อย่างที่บอกเลยว่ามีเยอะมากตั้งแต่หนึ่งไม่ตกเป็นเป้าหมาย จนกว่าจะเหลือเพียงแค่ Kokardi ตัวเดียวในทีมนะครับผม สอง เวลาที่เขาเนี่ยทำความเสียหาย cri จะสร้าง damage เพิ่มเติมจากตัวของ Calamity Flame และทุกๆครั้งที่สร้างสอง action จะทำ damage แก่ศัตรูทั้งหมดอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมในส่วนนี้เนาะซึ่งการสร้าง damage ตรงนี้เองเนี่ยมันก็สามารถระเบิด Calamity Flame ได้เพิ่มเติมด้วยนะครับส่วนสุดท้ายก็คือการ boost เกจ turn ให้กับทีมแล้วก็ boost cri ให้กับทีม สามสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมาก แต่แน่นอนว่ากว่าจะ boost มาเยอะขนาดนี้นะครับผมตัวของการอัพสกิลเนี่ยก็ต้องค่อนข้างที่จะอัพเยอะด้วยเช่นกัน อย่างเช่นตัวคูณ damage ตอนแรกเนี่ยจะมีเพียงแค่ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมอัพถึงเวลสองก็จะกลายเป็น สองร้อยเจ็ดสิบ อัพถึงเวลสามก็จะเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนการ boost เกจ turn เนี่ยเริ่มต้นกี่เปอร์เซ็นต์ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าพอ boost ขึ้นมาเนี่ยก็จะกลายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็ถ้าหากว่าอัพถึงขั้นห้า stat ตัวของ Calamity Flame ที่จะ boost ให้กับเขาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นจากหนึ่ง stat ก็จะกลายเป็นสอง stat จะทำให้ตัวของเขาเนี่ยเก็บ stat ตัวของ Calamity Flame ได้เร็วขึ้นนะครับ ถัดมาตัวของสกิลสามจะเป็นการสร้าง damage เอ โอ อี แก่เป้าหมาย แล้วก็ boost ในเรื่องของ crit rate ให้กับตัวเองเป็นระยะเวลา สอง turn ด้วยกัน ซึ่งหลักๆ ถ้าพูดตามตรงว่าสกิลนี้แรงไหม เอาจริงๆคือถ้าเปรียบเทียบกับ passive อะ passive จะค่อนข้างแรงกว่านะครับผม ส่วนตัวของสกิลนี้เนี่ยไม่ใช่สกิลที่แรงมากขนาดนั้น เพราะว่าหลักๆตัวของสกิลนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการเพิ่ม stat ตัวของ Calamity Flame ซะมากกว่า แล้วก็จะทำให้ตัวละครของตัวเองเนี่ยได้รับเกจ turn เข้ามาเร็วขึ้นด้วย ซึ่งมันจะสามารถ combo กับตัวของ passive สองได้ อย่างเช่นเรากดสกิลสาม boost เกจตัวเองขึ้นมาอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในการเข้า turn รอบถัดไป และปล่อยใช้งานสกิลที่ หนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง มันก็จะทำให้ตัวของ stat สกิลสองระเบิดสร้างความเสียหายนะครับผมในส่วนของสกิลสามนี้เนาะ หลักๆเองเนี่ยก็อย่างที่บอกเลยว่ามันเป็นสกิลที่ค่อนข้างที่จะเรียบง่าย ไม่มีอะไรเยอะมากนะครับผม ก็จะมีการเพิ่มตัวคูณ damage ทุกครั้งที่อัพเลเวล แล้วก็การ boost เกจ turn ที่เพิ่มขึ้นมารวมถึงขั้น ห้า เองเนี่ยก็จะต้องอัพเช่นกันนะครับผม เพราะว่ามันจะทำให้ stat เนี่ย boost ได้เร็วขึ้น จาก สอง ก็จะเพิ่มเป็น สาม stat นั่นเองนะครับ พอเราเห็นสกิลทั้งหมดแล้วตัวของ Kokardi เราก็จะเห็นว่าตัวของ Kokardi เนี่ยมักจะเล่นกับการโจมตีแบบ critical แล้วก็การ boost เกจ turn ให้กับตัวเอง เพื่อเก็บ stat Calamity Flame ให้เร็วที่สุด แล้วก็สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นตัวละครที่เราเนี่ยจะนำมาเล่นด้วยกันกับ Kokardi ส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นตัวละครที่ หนึ่ง ช่วยเร่งเกจ turn ให้ได้นะครับ กับ สอง ช่วยเร่ง cooldown ให้กับตัวของสกิลสามกลับมาได้เร็ว เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยใช้งานครบ สอง สกิล แล้วก็ระเบิดตัวของ stat passive สองได้ดีนะครับผม กับส่วนที่ สอง การใช้งานสกิลสามได้บ่อย จะทำให้เขาเพิ่ม stat ในตัวของ Calamity Flame ได้เร็ว มันจะทำให้ตัวละครของ Kokardi เนี่ยสามารถสร้าง damage เพิ่มเติมจากความเสียหายจริงตรงนี้เนี่ยได้ค่อนข้างสูงนะครับผม และแน่นอนว่าการทำพลังโจมตีเองเนี่ยก็สำคัญเช่นกัน เพราะว่าถ้าพลังโจมตีไม่สูง การสร้างความเสียหายแบบ True Damage ตรงนี้เนี่ยก็จะไม่สูงตามด้วยเช่นกันนะครับผม เพราะว่ามันมี base พื้นฐานจาก damage ของ Kokardi นะครับผม ถึงแม้ว่าจะสร้างเป็น Max เอช พี เลือดของอีกฝ่ายก็ตามนะครับ อ่ะ ตัวละครตัวนี้ก็จะประมาณนี้แหละนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าเพื่อนๆเนี่ยก็คงจะมีคำถามกันอยู่เหมือนกันนะครับผม สกิลที่เป็นแบบนี้แล้วเนี่ย เราถ้าหากว่าต้องการเล่นตัวละครตัวนี้จริงๆเนี่ย จะต้องอัพสกิลไหน ต้องอัพเท่าไหร่ดี ถึงจะทำให้ตัวละครตัวนี้เก่งขึ้นนะครับผม เอาจริงๆคือไม่ว่าจะเป็น พี วี พี หรือว่า พี วี อี เองก็ตาม ส่วนตัวผมมองว่าการอัพสกิลสองก่อนจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีที่สุดแล้ว ซึ่งมันดียังไงบ้าง อันดับแรกเลยก็คือ damage ส่วนใหญ่มักจะมาจากตัวของความสามารถของสกิลที่สอง ที่เวลาที่เขาเนี่ยทำการทำสอง action แล้วมันจะมีการสร้าง damage เสริมเพิ่มเติมในส่วนของตรงนี้นะครับผม สามร้ อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพอเราอัพถึงสกิล Level5 เนี่ยเราก็จะได้หลายอย่างเลย ตั้งแต่ damage พื้นฐานที่เขาได้มากับ สอง การ boost เกจ turn ให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมด้วย ซึ่งมันไม่ได้ boost แค่ตัวเอง เพราะมัน boost ให้เพื่อนร่วมทีมได้ด้วยเนี่ย เพื่อนร่วมทีมตัวอื่นก็อาจจะดันเกจให้กับเราเนี่ยขึ้นมาได้เร็วขึ้นอีก ซึ่งมันจะทำให้ตัวของเราเนี่ยเก็บ stat ได้เร็วขึ้นจากการอัพซ้อนทับถึงขั้นห้า นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสกิลแรกๆที่ควรจะอัพก็จะเป็นตัวของสกิลสองก่อน ถัดมาหลังจากที่เราอัพสกิลสองเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ควรจะอัพสกิลสามต่อ ซึ่งสกิลสามก็มีบทบาทที่อย่างที่ผมบอกไปก็คือ หนึ่ง การเก็บ stat ที่สูงขึ้นเมื่อเราเนี่ยอัพถึงขั้นห้า กับ สอง การที่เราอัพถึงขั้นสาม มันจะทำให้เกรดของเราเนี่ยกลับเข้ามาเร็วขึ้นนะครับผมยิ่งอัพถึงขั้น สามเปอร์เซ็นต์ ในการได้เกรด turn เนี่ยก็จะสูงขึ้น เวลาที่เราปล่อยสกิลไปเนี่ยมันก็จะเก็บ stat ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นสกิลสาม สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของสกิลหนึ่งนะครับผมในตัวของสกิลหนึ่งมันจะเป็นตัว boost damage นะฮะซึ่งแน่นอนว่า สอง กับ สาม เป็นตัวเก็บ stat เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราอัพตัวของสกิลหนึ่งด้วย มันจะสามารถมีการเก็บ stat ซ้อนทับได้สูงสุดถึง สิบหก stat มันทำให้ตัวของ Calamity Flame ของเราเนี่ยมันก็จะแรงขึ้นไปอีก บวกกับพอเราอัพถึงขั้นห้า ตัวของ stat Calamity Flame ก็จะมีการสร้าง damage ต่อ stat เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอีกเป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายละนะครับไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ตัวของโคคาดิแทบจะบังคับในเรื่องของการอัพทุกสกิลให้เต็มตามลำดับตามนี้เนาะเพื่อที่จะให้คุณภาพของตัวละครเนี่ยแสดงศักยภาพได้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ คือถึงแม้ว่าขาดสกิลใดไปสกิลหนึ่งมันก็จะทำให้ตัวละครตัวนี้แทบจะไม่แรงละ อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นทรัพยากรที่ใช้งานในการอัพตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากพอสมควรเหมือนกันนะครับผม ต่อมานะครับก็คงจะเป็นในเรื่องของ Shell นะครับแล้วก็ตัวของ rune กันบ้างละกันเนาะอ่ะตัดภาพไปที่ Shell กับเรื่องของ rune กันหน่อย เรามากันที่ Shell กันก่อนละกันนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าสำหรับ Shell ของโคคาดิเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมแนะนำแค่ตัวละครตัวเดียวเท่านั้นนะ ในกรณีที่จะเล่นไม่ว่าจะเป็น พี วี อี เองก็ตามหรือว่า พี วี พี เองก็ตาม ซึ่งค่อนข้างที่จะน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัวของเขา ซึ่งความสามารถของเขาเนี่ยมันจะมีในเรื่องของ หนึ่ง การ boost พลังโจมตีให้กับตัวละครถึง หนึ่งพันสองร้อย หน่วย ซึ่งมันสามารถ combo กันกับตัวของความสามารถ Calamity Flame ของโคคาดิได้ค่อนข้างดี เพราะยิ่ง Attack เราสูง การสร้าง damage ต่อ Max เอช พี ของเป้าหมายเนี่ยก็จะสูงขึ้นตามลำดับไปด้วยนะครับผม กับข้อดีข้อที่สองก็คือในเรื่องของการ buff ดูดเลือดให้กับตัวละคร ซึ่งแน่นอนว่าถึงแม้ว่าโคคาดิมันจะไม่ตกเป็นเป้าหมาย แต่ในบางครั้งเองเนี่ยถ้าหากว่าตัวละครของเราโดน damage จากสกิลหมู่บ้าง ซึ่งถ้าหากว่ามันมีเลือดลดบ้างอะไรบ้างเนี่ยเราก็ยังคงสามารถดูดเลือดจากในส่วนของตรงนี้กลับมาได้ในประมาณหนึ่ง โดยที่ไม่ต้องพึ่งตัวละครตัว sup มากจนเกินไปนะครับผมทำให้ตัวละครของโคคาดิเนี่ยจะค่อนข้างยืนได้ดี แล้วก็ยืนได้ง่ายมากขึ้นนะครับในส่วนของตัวของ Shell ส่วนตัวของ passive Shell ต่างๆ ควรจะเอาอะไรบ้าง ถ้าหากว่าเป็นช่องหนึ่งก็เอาเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ ก็ยิ่งแรงก็จะยิ่งระเบิดแรงนะครับผม ตัวของ passive สองก็หนึ่งเลยก็คือทำ crit rate ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้า crit rate ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ให้ลง crit damage ต่อ หรือถ้าหากว่าไม่เอา crit damage อาจจะไปเอา speed เพื่อ boost ในเรื่องของการเข้า turn ให้เร็วขึ้น ก็ได้เช่นกันนะครับผม กับตัวของหัวข้อที่สามนะครับผมก็คือ passive สามจะเป็นในเรื่องของการทำให้ตัว damage สีแดง สร้าง damage ได้แรงขึ้น หรือว่าอาจจะเอาเป็นการสร้าง damage เพิ่มขึ้น สำหรับทุกตัวละครก็ได้นะครับผมอันนั้นก็จะเป็น passive ที่สามนะครับหลักๆก็จะเป็น สาม อันนี้เนาะทีเนี้ยถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของ rune บ้าง แต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆถามว่าถ้าหากว่าไม่มีตัวของเขาเนี่ยจะใช้ตัวละครตัวอื่นแทนได้ไหมนะครับผมเอาจริงมันก็พอจะมีตัวเล่นได้อย่างตัวของไวแฟรงไปก่อนก็ได้นะครับผมก็จะช่วยในเรื่องของการ boost crit damage แต่อย่างที่ผมบอกว่าตัวของ passive สองของ Kokardi ที่เวลาโจมตีติด cri แล้วมันจะมีการระเบิด Calamity Flame ใช่ไหมตัวของ Shell เนี่ยจะไม่ส่งผลในเรื่องของเอฟเฟกตัวนั้นนะครับผมต่อให้ไวแฟรงเนี่ยโจมตีออกไปแล้วก็ติด cri มันก็จะไม่มีการเสริม damage จากตรงนั้นนะครับผมแต่ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วย boost ในเรื่องของ crit damage ให้กับตัวของ Kokardi ได้อยู่ แต่เอาจริงๆสุดท้ายก็แนะนำตัวของเขาเนี่ยจะค่อนข้างดีสุดนะครับเพราะว่าสามารถดูแลตัวเองได้ด้วยเนาะถัดมานะครับผมจะไปพูดถึง rune กันบ้างแล้วนะครับตัวของ rune นะครับผมส่วนตัวผมก็คงจะแนะนำเป็น สอง ประเภทละกันนะครับเริ่มจากตัวของเซตสิบสอง ก่อนละกัน ตัวของเซตสิบสองเนี่ยก็จะมีอยู่หลักๆ สอง เซตซึ่งอันดับแรกเนี่ยผมแนะนำเป็น Keen Eye ก่อนนะครับตัวของ Keen Eye จะมีข้อดีอะไรบ้าง หนึ่งเลยก็คือ boost crit damage เพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์เมื่อใส่เซตหก กับ สอง การโจมตีใน สาม ครั้งแรกจะทำให้ damage ที่เราเนี่ยสร้างก็จะเพิ่มขึ้น ก็จะมีตั้งแต่ damage ที่โดนครั้งแรกจะโดน damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage ครั้งที่ สอง จะโดน damage เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ damage ครั้งที่ สาม จะโดน damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ตามลำดับ ซึ่ง Kokardi สามารถทำ damage ได้อย่างต่อเนื่อง สาม ครั้งจาก passive skill สองนะครับ อันดับแรกเลยไม่ว่าคุณจะโจมตีด้วย skill หนึ่งหรือ skill สาม ก็ได้ ในส่วนของตรงนี้เนาะมันก็จะเด้งตัวของ damage ที่สร้างเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในส่วนแรก กับส่วนที่สอง damage ที่ระเบิดจาก Calamity Flame ก็สามารถเสริม damage ได้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์กับส่วนที่ สาม เมื่อเราทำการออก action ครบ สอง ครั้ง มันก็สร้าง damage ได้แรงขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ตัวของ Keen Eye ผมเลยมองว่าเป็นตัวของ rune ที่ค่อนข้างเหมาะ แล้วก็ใช้งานได้หลากหลาย content โดยที่ไม่มีข้อจำกัดอะไรมากจนเกินไปเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับผม ซึ่งตัวของเซตนี้ก็หาได้จากตัวของเทเลมาตอนนะครับ ถ้าหากว่าใครจะไปหาก็ตามนี้เลย ถัดมาตัวของเซตที่สองนะครับผมก็จะเป็นตัวของเซตโมเมนตัมโมเมนตัมเนี่ยจะเป็นเซตที่หนึ่งถ้าในกรณีที่เราเดีย cri rate ไม่พอ ก็อาจจะใส่ตัวของโมเมนตัมเพื่อเพิ่มในเรื่องของการ boost cri rate ให้กับตัวละคร กับ สอง เวลาที่อีกฝ่ายมี debuff เยอะ จะทำให้ตัวละครเนี่ยสร้าง damage เพิ่มขึ้น ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยผมมองว่าการเล่นกับทีม Kokardi เองเนี่ยบางครั้งก็อาจจะต้องมีในเรื่องของการเอาตัวละคร debuff ไปบ้าง อย่างตัวของพลูมอย่างตัวของ Cross หรืออะไรพวกนี้เนี่ยตัวของโมเมนตัมเองเนี่ยก็ช่วยส่งผลในเรื่องของการสร้าง damage ที่เพิ่มขึ้นได้เยอะอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเราทำ cri rate ถึงแล้วก็ยังคงแนะนำไปทาง Keen Eye ก่อนจะดีกว่านะครับผมส่วนโมเมนตัมหาได้จากตัวของ dungeon ไหนก็ไปที่ออโรราได้เลยนะครับผมในส่วนของคุมนรกสองถึงคุมนรกสี่ แล้วก็ระดับ Inferno นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซตสิบสองนะครับผมที่แนะนำสองเซตถัดมาต่อไปก็จะเป็นเซตแปดกันบ้างนะครับผมเซตแปดเอาจริงๆเนี่ยสุดท้ายผมก็จะแนะนำเพียงแค่อันเดียวเท่านั้นเนาะถ้าหากว่าหาได้นะครับผมก็จะแนะนำเป็นตัวของ Fury นะครับตัวของ Fury เนี่ยข้อดีเลยก็คือมันจะทำให้การโจมตี crit ของเราเนี่ยจะสร้าง damage ที่เพิ่มขึ้นอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนว่าตัวของ Kokardi บังคับต้อง critical เท่านั้นอยู่แล้ว ถ้าโจมตีไม่ติด crit ตัวของความสามารถของ Calamity Flame จะไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ในส่วนของการเพิ่ม damage จาก crit ตรงนี้เนี่ยเพิ่มเติมอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยังไงเราก็ต้องตีให้ติด crit อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เอา damage เสริมจากตรงนี้ไปได้เลย กับส่วนที่สองตัวของ Buff Attack ที่เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจะได้จากตั้งแต่เซตสี่เนาะมันก็จะทำให้ตัวของ Calamity Flame เนี่ยมี damage ที่สูงขึ้นไปอีกนะครับแต่ถ้าหากว่าใครหาเซตคู่กันกับ Fury ไม่ได้ ก็อาจจะไปใส่ตัวของ Onslaught แปดแทน มันก็จะได้ในส่วนของ Attack ที่เพิ่มขึ้นน่าจะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มั้งผมก็จำไม่ได้เหมือนกันเนาะอ่ะอันนี้ก็ใช้งานทดแทนได้อยู่ แต่อาจจะต้องดัน crit เพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับผมในส่วนของตรงนี้เนาะ สุดท้ายละนะครับผมก็จะเป็นในตัวของเซตหกนะครับเซตหกก็หนีไม่พ้นตัวของ Fury แปดนะครับบังคับว่าเป็นตัวนี้เหตุผลก็คือมันทำ crit rate ง่ายนะครับเหตุผลแค่นั้นแหละที่ผมเนี่ยจะพูดถึงตัวของ Fury แปดเพราะว่าถ้าเราเนี่ยไปใส่เซตอื่น ซึ่งอย่างตัวของเขาเนี่ยมันก็จะมีอีกเซตหนึ่งที่เป็นตัวของ Swift Tread ใช่ไหม อ่ะตัวนี้เลยนะครับผม Swift Rate จะเพิ่มในส่วนของ Speed แล้วก็ Attack ซึ่งแน่นอนว่าการเพิ่ม Speed กับ Attack มันก็ส่งผลให้ หนึ่ง เข้า turn ได้เร็วจ่าย skill ได้เร็ว แล้วก็ทำให้ passive สองติดได้เร็ว กับส่วนของ Attack ก็ boost ในเรื่องของ Calamity Flame ได้เร็ว ก็จริง แต่ถ้าหากว่าเราทำ cri rate ไม่ถึง มันก็จะบิ้วลำบากหน่อย แต่ถ้าใครสามารถทำ cri rate ถึงได้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม แต่ถ้าหากว่าทำไม่ถึงจริงๆ ก็ไปใส่ตัวนี้แหละจะดีที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่า หนึ่ง ได้ทั้ง cri rate สิบสองเปอร์เซ็นต์ กับส่วนที่สองก็จะได้ cri damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมันจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยตีติด cri ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ทำในเรื่องของ cri damage ได้สูงขึ้นนั่นเองนะครับส่วนตัวของออฟด้านขวาทั้งสามอันเนี่ยเราจะใส่เป็นอะไรบ้าง หนึ่งเลยทำยังไงก็ได้ให้ cri rate ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะใส่หนึ่งก้อน อาจจะใส่สองก้อนก็แล้วแต่นะครับผมก็ขึ้นอยู่กับว่าออฟรอง cri rate ของเราเนี่ยมันมีเยอะไหมถ้าเยอะพอเราจะต้องใส่กี่ก้อนนะครับอาจจะใส่ก้อนหนึ่งก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ถ้าหากว่าให้ดีนะครับผมก็ควรจะไม่ต่ำกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนาะไม่งั้นเนี่ยตีไม่ติด cri passive ไม่ติดนะครับกับตัวของออฟที่สองแน่นอนว่าพอมี cri rate ก็ต้องดัน cri damage เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยส่วนตัวของ cri damage เนี่ยผมแนะนำว่าให้ใส่สักก้อนหนึ่งหรือไม่ก็สองก้อนก็ได้นะครับผมเพราะว่าตัวของช่องที่สามเนี่ยมันก็เป็นทางเลือกแล้วว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเอาตัวของ cri damage เพิ่มขึ้นไปอีกหรือว่าจะเอาเป็น Attack Percent เพิ่มขึ้นไปอีกซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ต้องไปลองทดสอบแล้วก็ test เพิ่มเติมเพราะว่าหนึ่งเลยถ้าหากว่าตีกับตัวละครที่เลือดเยอะๆแล้ว Attack ไม่ถึงเราก็อาจจะต้องดัน เอ ที เค เพิ่มเพื่อให้ระเบิด Calamity เนี่ยแรงขึ้นแต่ถ้าหากว่าเราไปสู้กับทีมที่มันไม่ได้มีความถึกแล้วก็เลือดเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ใส่เป็น cri damage ไปเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าในเรื่องของ cap Max เอช พี ของอีกฝ่ายที่จะระเบิด damage สร้างความเสียหายเพิ่มเติมเนี่ยมันก็ใช้ไม่เยอะขนาดนั้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นทางเลือกเพิ่มเติมได้ในส่วนของตรงนี้เนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอ่า rune นะครับผมหรือว่าตัวของโมดูลนั่นเอง สุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ได้เปิดตัวละครตัวนี้แล้วก็ลังเลที่จะเปิดอยู่เอาจริงๆนะส่วนตัวนะครับผมถ้าหากว่าไม่ได้มีทรัพยากรที่เหลือมากๆโดยเฉพาะเยลลี่อัพ skill เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ผมไม่ค่อยแนะนำให้ปั้นสักเท่าไหร่เหตุผลเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือตัวละครตัวนี้ใช้แต้ม skill เยอะมากมันเลยทำให้ตัวละครตัวนี้กว่าจะเก่งก็ต้องกิน skill ค่อนข้างที่จะเยอะกับหัวข้อที่สองอัพมาแล้วค่อนข้างที่ใช้งานเฉพาะทางมากด้วยเช่นกันนะครับถ้าเปรียบเทียบกับตัวละครสาย damage อื่นๆที่เราเนี่ยสามารถใช้งานได้ทุก content เลยไม่ว่าจะเป็นตัวหมู่ skill หมู่แล้วก็ยิงเดี่ยวแรงๆอย่างตัวของเยลิหรือ skill เดี่ยวแรงๆอย่างตัวของลิเลียมหรือดิตติ้งหรือ skill หมู่แรงๆอย่างตัวของแมสไซอาโดยที่แบบไม่ค่อยมีเงื่อนไขในการเล่นเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าพวกตัวละครเหล่านั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล่นได้ง่ายกว่าแล้วก็ใช้งบประมาณในการปั้นเนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่แต่แน่นอนว่าถ้าหากว่าเป็นคนที่เติมเงินแล้วมีทรัพยากรเหลือมากพอตัวละครตัวนี้สามารถต่อต้านทีมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยได้ดีมากๆแล้วก็ต่อต้านได้ดีในทุกๆทีมเลยไม่ว่าจะเป็นทีม damage เป้าเดี่ยวแรงๆนะครับผม Kokardi สามารถสู้ได้อย่างสบายเพราะว่าตัวของเขาไม่ตกเป็นเป้าหมายนั่นเองกับทีมสายแท้งก็อาจจะดึงกันนานหน่อยนะครับผมก็ต้อง boost ในเรื่องของ Calamity เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับผมกว่าจะ boost จนเต็มแล้วก็กว่าจะเริ่มซัดกันได้แบบอย่างรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถสู้กับทีมแทงได้ค่อนข้างดีเช่นกันนะครับผมในส่วนของตรงนี้เนาะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีมากๆเลยแล้วก็ตัวละครแนะนำที่อยากจะให้เล่นด้วยกันหลักๆเนี่ยผมก็จะแนะนำตัว sup ให้สองตัวก็คือหนึ่งก็จะเป็นตัวละครตัวใหม่อย่างตัวของมิตซูซึมิอายะนะครับช่วยได้ทั้งในเรื่องของการเด้งเกจ turn ลด cooldown skill สามเพื่อ boost stat ได้เร็วแล้วก็จะมีในเรื่องของการล้าง debuff แล้วก็ heal ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้กับตัวที่สองก็จะเป็นตัวละครแสงมืดอย่างตัวละครอย่างลิลลี่นะครับผมก็จะมีในเรื่องของการเด้งเกจ turn ได้เร็วเข้า turn ได้เร็วแล้วก็ช่วยรี skill cooldown จาก skill สามได้นะครับส่วนในเรื่องของการโจมตีธรรมดาที่ออกเกจ turn จากการโจมตีปกติของลิลลี่เนี่ยจะไม่นับในเรื่องของการเข้า turn ครบรอบสอง turn นะครับผมก็คือยังไงสุดท้ายเนี่ยโคคาดิก็ต้อง action เองทั้งหมดสองครั้งเพื่อที่จะระเบิด passive skill สองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น skill หนึ่งเนี่ยจะไม่นับในเรื่องของการออกไปตีนะแต่ว่าก็ยังคงช่วยดึงในเรื่องของ turn ได้อยู่ในระดับที่ดีกันเลยทีเดียวนะครับผมสองตัวละครนี้จะเป็นตัวละครที่แนะนำที่อย่างน้อยเนี่ยควรจะเล่นคู่กันนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้ ส่วนตัวเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์นะครับผมแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับผมยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน